เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เอางั้นเราเข้าสู่รายการ Case Study เลยจ้า ลูกเดิมรับราชการเป็นครูอยู่จังหวัดสกลนคร ต่อมาได้ย้ายมาทำงานที่กรุงเทพเมื่ออยู่กรุงเทพแล้ว จึงได้มีโอกาสเรียนพระอภิธรรมในวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดในกรุงเทพเป็นเวลาหลายเดือน จนกระทั่งแม่ที่อยู่ราชบุรีเกิดความห่วงใยจึงตามไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดนั้นด้วย ต่อมาลูกก็ได้ย้ายจากกรุงเทพกลับมาปฏิบัติงานเป็นอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏ หมู่บ้านจอมบึงจังหวัดราชบุรีซึ่งในสมัยนั้นเขาเรียกว่าวิทยาลัยครูจอมบึง ลูกจะมีโอกาสได้มาวัดพระธรรมกายกับคณะอาจารย์ ได้พานักศึกษามาเมื่อปีสองห้าสองเจ็ด เมื่อลูกมาอยู่ที่ราชบุรีคุณพ่อและคุณแม่ก็ได้มาพักอยู่กับลูกด้วย แม่ของลูกเนี่ยเป็นคนขยันแล้วก็มีจิตใจดี จะนำพาให้ลูกๆทำบุญตั้งแต่เล็ก โดยในระยะเริ่มแรกครอบครัวของเรามีฐานะยากจน แต่แม่ก็จะจัดข้าวเปล่าดูนะจ๊ะ แม้ยากจนก็จะจัดข้าวเปล่าให้ลูก ข้าวเปล่าได้ให้ลูกได้ไปใส่บาตรพระที่ผ่านหน้าบ้านทุกวัน ในวันพระแม่จะพาลูกๆไปฟังเทศน์ที่วัด นี่ถูกหลักวิชาเลยเมื่อลูกเรียนจบเราก็มีฐานะดีขึ้น แม่ก็จะใส่บาตรพระทุกวันโดยมีกับข้าวและขนมครบชุด นี่ถูกหลักวิชาเลยทำเต็มกำลัง เมื่อเรายังเป็นนักบุญทุนน้อยก็ทำเท่าที่เรามีทุนน้อยนะจ๊ะไม่มีกักนะจ๊ะแต่ว่ามีกับข้าว อย่างนี้ เมื่อมีลูกหลานนำอาหารที่ดีปราณีตมาให้แม่ แม่จะต้องนำไปใส่บาตรไม่รับประทานอาหารเอง เมื่อลูกให้เงินแม่ไว้แต่ละเดือนแม่ก็จะให้พ่อรวบรวมไว้ให้ แล้วนำไปบริจาคให้โรงพยาบาล ทำบุญสร้างศาลา โบสถ์ และบุญต่างๆแม่มีจิตใจน้อมไปในการทำบุญเสมอเพราะแม่รู้ว่าบุญไม่มีขายอยากจะได้ก็ต้อง แต่แม่มีสุขภาพไม่ดีเป็นโรคหัวใจมานานเกือบยี่สิบปี และระยะสุดท้ายก็เป็นโรคไตอีกทั้งแม่มีอาการประสาทหลอน มักเห็นกลุ่มคนต่างๆเข้ามาทำกิจกรรมต่างๆในบ้านเป็นกิจกรรมที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง แล้วก็มารบกวนแม่เช่นมาแย่งที่นอน เห็นหนอนขึ้นในจานข้าวของท่านทำให้แม่ทุกข์ทรมานเพราะโรคนี้มาก เพราะไม่มีใครเห็นนอกจากตัวแม่เอง จึงไม่มีใครยอมรับในสิ่งที่แม่เห็น เคยพาแม่ไปตรวจสมองแล้ว คุณหมอบอกว่าคลื่นสมองแม่ดีมากไม่เสื่อมเลยหมอไม่รู้จะรักษาตรงไหน แต่แม่มีความจำเป็นเลิศ สามารถจำบทสวดมนต์ได้แล้วก็สวดมนต์ด้วยปากเปล่าวันละหลายๆรอบเพราะฉะนั้นแม่ไม่มีฟันแล้ว แม่ป่วยลุกขึ้นนั่งไม่ไหวก็นอนสวดมนต์ ในวัยชราตาแม่มองแทบไม่เห็นแล้วหูตึงมากเดินไม่ค่อยไหว แต่แม่ก็จะคิดถึงเรื่องทำบุญเสมอทุกวันจะถามว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรใส่บาตรอืมเห็นไหมจ๊ะ แม่ป่วยด้วยโรคไตหมอล้างไตด้วยเครื่องฟอกไตเทียมอยู่ที่โรงพยาบาล แต่แม่อยากกลับไปอยู่บ้านลูกๆจึงตัดสินใจพาแม่กลับบ้าน และลูกก็ได้ติดจานดาวธรรมที่บ้านประมาณเดือนเศษ เมื่อได้ดูแล้วลูกก็เกิดศรัทธาสร้างพระธรรมกายประจำตัวให้แม่ พ่อและก็ตัวเองแล้วก็ร่วมทำบุญหล่อพระประธานของอาคารหกสิบปี ทำบุญทอดกฐินวัดพระธรรมกายและวัดสาขาทำบุญวัดภาคใต้ สองร้อยหกสิบหกวัดและในขณะที่แม่ป่วยอยู่นี้ ลูกก็อยากให้แม่ได้ทำบุญใหญ่ในขณะที่แม่ยังมีชีวิตอยู่นี้เป็นช่วงที่รอช้าไม่ได้ ลูกจึงได้ตัดสินใจทำบุญสร้างเสาแก้วพันปีสามร้อยต้นร่วมกับคุณครูไม่ใหญ่จำนวนหนึ่งแสนบาท ที่ลูกตัดสินใจทำอย่างนี้เพราะว่า รอช้าไม่ได้พอตัดสินใจปุ๊บทำเลย ลูกตัดสินใจในตอนเช้าแล้วก็บอกกัลยาณมิตรช่วยติดต่อให้ได้ทำบุญด้วย ปรากฏว่าได้สมประสงค์อย่างรวดเร็วมากมีพระจากศูนย์ฝึกอบรมผาสุกวนิชจังหวัด ราชบุรีสามรูปมาเพื่อรับปัจจัยและก็นำพระธรรมกายใส หน้าตักกว้างเก้านิ้วมามอบให้ด้วยลูกก็ได้จัดให้แม่ได้ถวายเงิน สร้างเสาแก้วพันปีด้วยมือของแม่เองและแม่ก็ได้จับพระธรรมกายใสหน้าตักเก้านิ้วเอาไว้ พระสามรูปก็ได้สวดให้พรขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.หลังจากพระได้กลับไปแล้วประมาณเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.สองชั่วโมงต่อมาแม่ก็สิ้นลม ในลักษณะเหมือนนอนหลับไปเฉยๆอย่างสงบแล้วก็มีมีใบหน้ายิ้มแย้มอิ่มเอิบรวมอายุได้แปดสิบหกปี พ่อของลูกเป็นคนขยัน นั่นแม่นะจ๊ะ แต่มีฐานะที่ยากจนเห็นไหมจ๊ะบางทีนี่คนเราจะรวยเพราะขยันอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีบุญด้วย ขยันแต่มีฐานะยากจน พ่อทำงานที่ยิ่งใหญ่ทีเดียวใหญ่ขนาด พ่อทำงานเผาโอ่งอยู่กับดินเผาไฟตั้งแต่หนุ่มๆอยู่ในโรงโอ่งนานถึงยี่สิบปี พ่อนี่รวยมากทีเดียวขนาด เอารถบรรทุกโอ่งไปเนี่ยโอ่งหล่นลงมาแตก ไม่เก็บเลย ปล่อยเลยโอ่งจะหล่นลงมากี่ใบไม่เก็บ รวยขนาดนั้นทีเดียวเนี่ยอืมนี่แหละเป็นวีรกรรมของคนปั้นโอ่งจ้า การที่พ่อทำงานเผาโอ่งนี้ทำให้ตาตะเป็นต้อหินทั้งสองข้าง แล้วก็มองไม่เห็นแล้วหนึ่งข้างแม้จะได้รับการผ่าตัดแล้วก็ตาม ส่วนตาข้างหนึ่งมองไม่ชัดแล้วก็เป็นโรคเบาหวาน พี่สาวคนโตของลูกได้แต่งงานเมื่ออายุได้ยี่สิบปีหลังแต่งงานแล้วก็ไปอยู่กับสามีที่จังหวัดนนทบุรีมีลูกสองคน แล้วก็ต้องผ่าท้องเมื่อคลอดลูกทั้งสองครั้งผ่าท้องสองครั้งเมื่อครั้งอายุได้สามสิบห้าปี ก็ป่วยเป็นโรคท่อน้ำลายตันมีอาการกระเซ็นประสาทที่ใต้ลิ้นบวมขึ้นมาแล้วก็ปวด ปวดมากขึ้นเรื่อยๆแต่ทานรสเปรี้ยวหรือเค็มจะบวมนานเป็นชั่วโมง แพ้รสเปรี้ยวรสเค็มมากเป็นอยู่นานเป็นปี จนต้องผ่าตัดที่คอหลังผ่าตัดก็หายเป็นปกติ ต่อมาอายุห้าสิบแปดปีปลายนิ้วชาทั้งสิบนิ้วหมอบอกว่าพังผืดยืดเส้น จึงต้องผ่าตัดมือทั้งสองข้างอีกครั้ง และมีโรคปวดขาเป็นประจำอยู่ทั้งปีเรื่องนี้มีเหตุที่ติดตามตอนต่อไปจ้า สามีของพี่สาว คือพี่เขยเป็นลูกจ้างประจำแผนกช่างยนต์เป็นคนขยันมาก แต่คบเพื่อนดื่มสุรา ฉะนั้นทุกเย็นจึงตั้งวงเลี้ยงสุรากันเวียนกันไปในแต่ละบ้านทุกเย็นเลยบ้านในกอในขอในคอเวียนกันไปอย่างเนี้ย เมาบ้านในกอวันเสาร์บ้านในขอวันอาทิตย์บ้านในคออะไรอย่างเนี้ย เมื่อพี่เขยอายุได้ห้าสิบแปดปีก็เกิดเส้นเลือดหัวใจอุดตันทำให้เป็นอัมพฤกษ์ซีกขวาปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ ด้วยความทุกข์ทรมาน ลูกสาวของพี่สาว ตอนเกิดมาดวงตาก็ปกติดี แต่พออายุได้สี่ขวบดวงตาก็เริ่มมีอาการเขโดยไม่มีสาเหตุเป็นเร็วมากในระยะไม่กี่เดือนตาก็เขจนเห็นได้ชัด ทำให้ต้องเอียงหน้าเวลาจะมองอะไร น่ากลัวมากมองหัวนี่ตีตะปูนะ เวลาเวลาจะตีตะปูพวกนี้นี่นะ มันมองหน้าเราอย่าไปยืนใกล้ๆนะ ถือค้อนนี่มองหน้าเราเนี่ย ถ้ามองหน้าเรามันจะตีตะปูนะแต่ถ้าเมื่อไหร่มองตะปูแล้วก็
ตีหน้าตีเรา
ทำให้ต้องเอียงหน้าเวลาจะมองอะไรจึงได้เข้ารับการผ่าตัดตาทั้งสองข้างแล้วก็หายได้เป็นปกติ ลูกสาวพี่สาวเรียนหนังสืออยู่ในเกณฑ์ดีเมื่อจบปริญญาตรีได้ไปทำงานที่บริษัทหนึ่งปี จากนั้นพ่อเขาจึงให้ลาออกมาทำงานที่กรมชลประทานที่พ่อเขาทำอยู่ เพราะคิดว่าทำงานหลวงย่อมดีกว่างานบริษัทแต่ก็ได้อยู่ในตำแหน่งคนงานเป็นลูกจ้างประจำเรียนจบปริญญาตรีมาเป็นลูกจ้างประจำ ได้ทำเกี่ยวกับบัญชีซึ่งตามตำแหน่งแล้วต้องไปทำงานปัดกวาดเช็ดถู เธอก็จำใจต้องทำนี่จบปริญญาตรีเนี่ย เพราะพ่อป่วยเป็นโรคหัวใจอยู่จะไม่กล้าขัดใจ ในระหว่างนั้นเธอเรียนปริญญาโทไปด้วย แต่เรียนไม่จบ เพราะสอบวิชาสุดท้ายไม่ผ่าน ต่อมาเธอทนทำงานอยู่ที่ที่ทำงานที่พ่อจัดหาให้ไม่ไหวเพราะไม่ได้ใช้ความรู้อะไรเลยเงินเดือนก็น้อยมากจึงลาออก แล้วก็หางานทำใหม่แต่ไปสมัครงานหลายแห่งก็ไม่ได้งานจึงเกิดความเครียด ทั้งเรื่องงานที่หาไม่ได้และเรื่องเรียนก็เรียนไม่จบเธอจึงเริ่มไปมาหาสู่กับแฟน ซึ่งคบกันมาตั้งแต่ชั้นมัธยมเขาก็คอยมาให้กำลังใจนะ จนพ่อแม่ฝ่ายชายเนี่ยรักและเอ็นดูมากขอให้เธอไปอยู่ด้วยกันที่บ้าน และหลังจากนั้นก็จัดพิธีแต่งงานให้ เธอจะปฏิเสธไม่แต่งก็ไม่ได้ เพราะว่า เธอทำให้ทุกคนรักแล้วเธอต้องรับผิดชอบ เพราะรับผิดชอบนี่แหละทำให้มีมนุษย์อยู่ในโลกนี้ เมื่อเธอแต่งงานแล้วก็อยู่กับครอบครัวสามีที่กรุงเทพมาตลอด โดยช่วยงานแม่สามีในการจัดพิมพ์หนังสือที่สำนักพิมพ์ เป็นเลขาส่วนตัวของแม่สามีโดยสามีให้เงินให้รถและเครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่างอย่างไม่ขัดสน เพราะรับผิดชอบ แต่ว่าสามีของเขาได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่แบบคนสมัยใหม่ คือ ไม่เคยได้พบหน้าพ่อแม่เพราะ พ่อเป็นข้าราชการชั้นสูงไปทำงานต่างจังหวัด ส่วนแม่จะใช้เวลาอยู่กับที่ทำงานทั้งวันมีแต่กระดาษโน้ตปะไว้ที่ตู้เย็น เพื่อคุยกับลูกชายแล้วก็ทิ้งเงินไว้ให้ใช้ ทำให้ลูกชายขาดความอบอุ่นเพราะรู้สึกว่าเลี้ยงเขาเหมือนเลี้ยงนกเขาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในบ้าน เขาจึงเรียนหนังสือได้ระดับหนึ่งแล้วก็ไม่ยอมเรียนต่อ เรื่องมากจังเลยนี่ ใช้เงินเก่งดื่มเหล้าสูบบุหรี่มาตั้งแต่เป็นนักเรียนช่างกล ไปทำงานหลายแห่งแต่ก็ทำไม่ได้นานไปประกอบอาชีพต่อเรือ แต่ว่าเป็นเรือของที่ระลึก ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ไปประกอบธุรกิจทำไส้กรอก ก็ถูกหุ้นส่วนไส้กรอกโกงไปเป็นล้านบาท ประกอบอาชีพแล้วก็ล้มเหลวขณะนี้จึงอยู่เฉยๆไม่ประกอบอาชีพอะไร ดื่มไวน์และสูบบุหรี่ทั้งวันโดยใช้เงินของแม่ของเขา ซึ่งขณะนี้แม่เขาอายุได้แค่เจ็ดสิบห้าปีแต่ยังต้องออกไปทำงานทุกวันเพื่อหาเงินมาเลี้ยงลูก เขามีนิสัยแปลกชอบปล่อยผมและหนวดเครายาว ผมทรงสบายเครายาว นานๆจึงจะยอมตัด ชอบสะสมวัตถุโบราณเป็นชีวิตจิตใจ แม้แต่ผ้านุ่งของคุณยาย ไอ้นี่มันก็เกินไป โอ้โหสะสมวัตถุโบราณ ผ้านุ่งของคุณยายซึ่งเสียชีวิตไปแล้วก็ยังขอไปเก็บสะสมไว้ เป็นคนมีจิตใจอ่อนโยนนี่ไหม รักเพื่อนมนุษย์จิ้งจกตุ๊กแกอ่อนน้อมต่อญาติผู้ใหญ่ฝ่ายภรรยามากเพราะเขารู้สึกว่าครอบครัวทางภรรยามีแต่ความอบอุ่นเขาทั้งสองอยู่ด้วยกันแต่ไม่มีลูกด้วยกันเลย คำถามแม่ตายแล้วไปไหนคะนี่มาเลย ได้รับรู้การที่ลูกสร้างพระประจำตัวและบุญต่างๆรวมทั้งสร้างเสาแก้วพันปีให้ท่านในระยะสุดท้ายหรือไม่ และท่านได้รับบุญนี้หรือไม่คะผลของบุญนี้ทำให้ท่านเป็นอย่างไรคะ แม่ฝากบอกมายังลูกๆและพ่ออย่างไรบ้างคะลูกควรจะทำบุญให้ท่านอย่างไรต่อไป เพราะอะไรแม่จึงสิ้นลมหลังจากได้ถวายเสาแก้วพันปีในวันนั้นเป็นเพราะแม่คอยทำบุญนี้อยู่หรือเปล่าคะเนี่ยทีหลังต้องเอาคำถามนี้ขึ้นก่อนนะจ๊ะ คตินิมิตก่อนตายท่านเป็นอย่างไร แม่ทำบุญอะไรมาจึงมักได้รับของเลิศอยู่เสมอในยามคับขันเช่นได้ พาหนะอำนวยความสะดวกได้ห้องพักพิเศษและมีคนช่วยไม่ให้ลำบากอยู่เสมอ แม่ได้รับความทุกข์ทรมานจากการเป็นโรคประสาทหลอนเป็นเพราะบุพกรรมใดคะ รวมทั้งต้องได้รับความทุกข์ทรมานจากโรคหัวใจและโรคไตในวาระสุดท้าย พ่อเป็นต้อหินทั้งสองข้างข้างหนึ่งมองไม่เห็นแล้ว อีกข้างหนึ่งมองเห็นไม่ชัดแล้วก็เป็นโรคเบาหวานเป็นเพราะบุพกรรมใดจะแก้ไขอย่างไรได้คะ พี่สาวมีบุพกรรมอะไรจึงต้องถูกผ่าท้องในตอนคลอดลูกถึงสองครั้งไม่ได้คลอดตามปกติ ท่อน้ำลายตันจนต้องถูกผ่าตัดที่คอและชาตามนิ้วจนต้องผ่าตัดมือทั้งสองข้าง และปัจจุบันทำไมจึงมีอาการปวดขาอยู่เป็นประจำทำอย่างไรกรรมของคนโรคปวดขานี้จึงจะหมดคะ พี่เขยมีบุพกรรมอะไรมาจึงเป็นอัมพฤกษ์ และบุญอะไรที่ช่วยให้เขาดีขึ้นพอช่วยตัวเองได้ ลูกสาวพี่สาวทำบุพกรรมอะไรมาจึงตาเขจนต้องผ่าตัดทั้งสองข้าง ทำไมเขาถูกพ่อให้ลาออกจากงานไปทำงานเป็นคนงานที่ไม่ได้ใช้ความรู้ จบปริญญาตรีมาเป็นคนงาน และเมื่อเธอลาออกจะมาหางานทำก็ไม่ได้งานทำ แม้เรียนปริญญาโทก็เรียนไม่จบ แต่ว่ามาได้สามีที่มีฐานะดี ทำไมลูกเขยพี่สาวจึงประกอบอาชีพอะไรก็ไม่สำเร็จควรทำอย่างไรและมีบุพกรรมอย่างไร จึงชอบสะสมวัตถุโบราณปล่อยตัวตามสบายแต่มีนิสัยสุภาพอ่อนโยนกับญาติฝ่ายหญิง ลูกสาวพี่สาวและสามีของเขามีบุพกรรมอะไรจึงไม่มีลูกด้วยกัน ลูกมีโรคประจำตัวคือโรคเวียนหน้าบ้านหมุนต้องรับประทานยาตลอดเป็นเพราะกรรมอะไร ต้องทำบุญอย่างไรจึงจะหายจากโรคนี้คะ พ่อแม่ลูกและพี่สาวทั้งสองเคยร่วมมือกันมาอย่างไรคะและสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ สามีและภรรยาจะเป็นกัลยาณมิตรให้กับลูกให้ได้มาร่วมมือกับหมู่คณะ เคยทำบุญร่วมกับลูกมาอย่างไรคะและก็ได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ การอธิษฐานให้ได้ไปเกิดในดุสิตบุรีกับอธิษฐานให้ได้อยู่ในเพศสมณะตลอดชีวิตอย่างใดจะเป็นแนวทางให้ได้ถึงที่สุดแห่งธรรมได้เร็วกว่ากันคะกราบขออภัยหากคำถามสับสนเพราะลูกเป็นนักเรียนใหม่ค่ะ
นี่
ไม่สับสน จำ เนื้อหาเนื้อเรื่องราวกับคำถามได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
ขาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า แม่ตายแล้วแบบหลับและตื่นขึ้น ก็ไปเป็นเทพธิดามีวิมานทองของชั้นดาวดึงส์เฟสสอง ได้บุญที่ท่านได้ทำไว้ในพระพุทธศาสนาและบุญช่วงท้ายที่ตัวลูกทำให้จ้า ตอนนี้ท่านปลื้มปิติในผลบุญของท่าน และก็ได้รับบุญที่ทุกคนทำอุทิศไปให้ ท่านจึงฝากขอบคุณมา และท่านอยากให้ทุกคนสร้างบุญให้เต็มที่จะได้มาอยู่ด้วยกันกับท่านจ้า ให้ลูกทำบุญทุกบุญแล้วอุทิศไปให้ท่านบ่อยๆนะจ๊ะ ในยามคับขันแม่จะได้รับของเลิศเสมอจะได้พาหนะมีคนอำนวยความสะดวก ได้ห้องพักพิเศษและก็มีคนช่วยเสมอเพราะ บุญที่ท่านทำทานด้วยความประณีตเท่าที่ท่านจะประณีตได้ ตามกำลังของท่าน เช่นถวายภัตตาหารก็ประณีตเป็นต้นจ้ะ จึงทำให้ท่านมักจะได้ของเลิศและก็ได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีด้วยจ้ะ แม้ข้าวเปล่าที่ถวายพระท่านก็ทำปราณีตนะ ฉะนั้นเนี่ยจิตที่ปราณีตเนี่ย จึงจะได้ของเลิศ วัตถุอันเลิศ จิต ปราณีต อย่างนี้แหละนะจ๊ะ แม่เป็นโรคประสาทหลอนโรคหัวใจและโรคไต เพราะเศษกรรมสุราจึงทำให้ประสาทหลอนเห็นภาพอะไรต่างๆแล้วนั่น โดยในชาติที่ท่านเกิดเป็นผู้ชายชอบดื่มสุราเจ้าชู้ แล้วก็ปล่อยเงินกู้ดอกโหด ในช่วงแรกของชีวิตในชาตินั้น แต่ในบั้นปลายก็กลับตัวกลับใจมาศึกษาพระธรรม จึงทำให้ชาตินี้กรรมเจ้าชู้ทำให้มาเป็นหญิง แล้วก็เป็นโรคดังกล่าวจ้ะคือกรรมสุราทำให้มาประสาทหลอน ปล่อยเงินกู้ดอกโหดเรื่องเงินเงินทองทองก็มาเป็นโรค โรคไตจ้ะ พ่อเป็นโรคเบาหวานเป็นต้อหินตามมองไม่เห็นข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งกำลังจะมองไม่เห็นเพราะ กรรมในอดีตท่านก็มีอาชีพคล้ายๆกับชาตินี้คือเผาโอ่ง
โอ้
แต่ให้ลูกน้องเผาโอ่งแล้วจะต้องอยู่ใกล้ความร้อนตลอดเวลา จนในตาลูกน้องเสียไปชาตินี้เมื่อท่านมาทำมาเผาโอ่ง และอยู่ใกล้กับความร้อนเสมอคล้ายๆลูกน้องในชาตินั้น จึงทำให้ดวงตาเสียไปจ้ะ ที่เป็นเบาหวานก็เกิดจากกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารมาส่งผลจ้ะ จะแก้ไขก็ต้องหมั่นทำบุญด้วยประทีปโคมไฟให้แสงสว่าง แล้วก็ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาและอธิษฐานจิตให้พ้นจากวิบากกรรมนี้จ้า พี่สาวต้องถูกผ่าท้องตอนคลอดลูกสองครั้งไม่ได้คลอดตามปกติ ถูกผ่าตัดคอเพราะท่อน้ำลายตันชาตามนิ้วมือจนต้องถูกผ่าตัดมือทั้งสองข้างและปวดขาเป็นประจำเพราะ กรรมในอดีตชาติชาติหนึ่งพี่สาวได้เป็นแม่ค้าขายของในตลาด ทั้งขายผักปลาเนื้อสัตว์และอีกหลายอย่าง จะมีนิสัยชอบทะเลาะเหมือนแม่ค้าบางคนในตลาด ด่าว่าผู้อื่นตลอดเสมอ โดยวจีกรรมนี้ จึงทำให้ท่อน้ำลายตันและถูกผ่าตัดที่คอ ส่วนผ่าท้องคลอดก็เป็นเศษกรรมเล็กๆน้อยๆจากการที่ชอบชำแหละสัตว์ที่เป็นๆเช่นปลา เพื่อขายในตลาดตามคำสั่งของลูกค้า กรรมที่ชอบไปทะเลาะตบตีผู้อื่นเสมอจึงทำให้ปวดขาและชานิ้วมือจ้า ให้ทำบุญทุกบุญแล้วอุทิศบุญไปให้ผู้ที่เราเคยไปเบียดเบียนเขาไว้บ่อยๆนะจ๊ะไปแนะนำพี่ก็ทำอย่างนี้ พี่เคยเป็นอัมพฤกษ์เพราะกรรมฆ่าสัตว์ธรรมกับแกล้มสุรา ทั้งในอดีตและปัจจุบันนี้นำมาส่งผลจ้า ดีขึ้นเพราะบุญที่ได้ทำในปัจจุบันและบุญในอดีตที่ทำเรื่องยารักษาโรคแก่พระเณรถวายกีฬานเภสัช ได้มาช่วยตัดรอนวิบากกรรมทำให้ดีขึ้นจ้า ลูกสาวของพี่สาวตาเขทั้งสองข้าง จนต้องถูกผ่าตัดเพราะ ในอดีตชอบค้อนควักใส่พ่อแม่ ในยามที่พ่อแม่อบรมสั่งสอน แต่ต่อมาภายหลังได้มาขอขมาจึงทำให้กรรมเบาบางลงเมื่อผ่าตัดจึงหายได้จ้า เห็นไหมจ๊ะศึกษาเรื่องกฎกรรมก็คือศึกษาเรื่องเหตุและผลนั่นแหละ เธอถูกพ่อให้ลาออกจากงานไปทำงานที่ไม่ได้ใช้ความรู้แต่เมื่อลาออกจากงานก็ไม่ได้ทำงานเพราะ ในอดีตขาดมุทิตาจิตกับคนอื่นเมื่อเขาก้าวหน้าแถมอิจฉาหมั่นไส้ผู้อื่นอีกด้วย โดยมากมักจะพูดตัดรอนกำลังใจคน วิบากกรรมนี้จึงทำให้ชาตินี้ไม่สามารถสำเร็จในหน้าที่การงานและการศึกษา ดังที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้จะขาดคนสนับสนุนจ้า เรียนไม่จบปริญญาโทแต่ได้สามีดีเพราะมีบุญสงเคราะห์ญาติในอดีตประสงผลจึงทำให้ได้สามีดีจ้า คือเราทำอะไรไม่ดีก็ขอให้ทำบุญสงเคราะห์ญาติเอาไว้เถิด จะมีสามีดีๆหรือญาติดีๆมาสงเคราะห์เราจ้า ลูกเขยของพี่สาวประกอบอาชีพอะไรก็ไม่สำเร็จแต่ก็มีเงินจากแม่ที่ให้ใช้ตลอด เพราะปัจจุบันขาดอิทธิบาทสี่มีอะไรบ้างจ้าสี่อย่างหนึ่ง
ทาน
ฉันทะ
วิริยะ
จิต
จิตตะวิมังสา
ฉันทะคือ
ความพอใจ
อ่าสมัครใจวิริยะ
ความเพียร
อ่าความเพียรพยายาม จิตตะเอาใจใส่ วิมังสา
จดจ่อ
อ่าหมั่นสังเกตปรับปรุงแก้ไข พอสังเกตจะพบเหตุแห่งความบกพร่องและช่องทางแห่งความสำเร็จจ้า และขาดกัลยาณมิตรและทีมงานมาช่วย เนื่องจากทำบุญร่วมกับแม่ในชาติที่ผ่านมาแต่เป็นเงินของแม่
นะ
คือร่วมอนุโมทนาบุญ แล้วก็ไม่ค่อยชอบชวนคนทำบุญด้วย นี่แหละจ้า เป็นเงินของแม่ทำบุญร่วมกับแม่แต่เอาเงินของแม่มาทำบุญ ชอบสะสมวัตถุโบราณและปล่อยตัวตามสบายเพราะติดนิสัยข้ามชาติมาที่เป็นลูกคนมีฐานะ จึงมักชอบทำตัวตามสบายเมื่อว่างก็ชอบหางานอดิเรกตามความพอใจในยุคนั้นๆจ้ะ เช่นในยุคนี้ก็ชอบสะสมวัตถุโบราณเป็นต้นตามยุคตามสมัย ลูกสาวของพี่สาวและสามีของเขาไม่มีลูกในตอนนี้แต่ถ้าอยากมีก็มีได้ เพราะไม่มีบุพกรรมอะไรที่จะทำให้ไม่มีลูกจ้าฉันไม่มีกรรมทำแท้งจ้า ลูกมีโรคประจำตัวคือรู้สึกว่าบ้านหมุนเวียนหน้าเสมอเพราะกรรมในอดีตตอนเด็ก ชอบแกล้งสัตว์คือที่บ้านได้เลี้ยงนกไว้ในกรง ตัวเองเนี่ยก็มักชอบไปหมุนกรงแกล้งนกอยู่เป็นประจำ จนนกเวียนหัว บ้านรู้สึกบ้านหมุนบ้านนกหมุน นกรู้สึกบ้านนกหมุนซึ่งในบ้านนั้นก็มีอยู่หลายกรงก็หมุนมันทุกกรงเลยจ้า จะแก้ไขก็ให้ทำบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนา แล้วอุทิศส่วนกุศลไปยังสรรพสัตว์ที่เราล่วงเกินให้ลูกทำบ่อยๆหรือจะปล่อยนกที่ไม่ได้ติดยาเพราะผู้ขายให้เป็นอิสระ นกที่เขาเลี้ยงด้วยกัญชาอย่าไปซื้อมาปล่อยเดี๋ยวมันกลับไปที่เดิมอีกให้หานกไอ้ที่มันไม่ได้ติดยา ปล่อยเป็นอิสระเลยวิบากกรรมนี้หนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายจ้า พ่อแม่ตัวลูกและพี่สาวทั้งสองก็เคยร่วมบุญกันมาจึงได้มาเกิดเป็นพ่อแม่ลูกพี่น้องกันแต่บางชาติก็เจอกันบางชาติก็ไม่ได้เจอกัน เคยทำบุญกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียงประเภทตามอารมณ์ไม่สม่ำเสมอบางทีก็ทำ บางทีก็ไม่ทำจ้าเพราะฉะนั้นบางชาติก็เจอกันบางชาติก็ไม่ได้เจอกัน สามีภรรยาที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับตัวลูกให้ได้มาร่วมบุญกับหมู่คณะ เคยทำบุญร่วมมากับตัวลูกโดยได้เป็นกัลยาณมิตรให้กับลูกมาหลายชาติแล้วจ้าเหมือนในชาตินี้แหละจ้า และก็เคยสร้างบุญกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียงจ้า คำถามของลูกก็เข้าท่าดีจ้าที่ลูกกังวลว่ามันจะสับสนก็มีนิดหน่อย แต่ก็น่าตอบทุกๆคำถามส่วนการจะไปดุสิตบุรีหรือบวชเป็นพระก็ดีทั้งนั้นขอให้มุ่งเน้นไปที่สุดแห่งธรรมเป็นหลักจ้าชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญและอธิษฐานจิต ตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
สาธุ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของ case study สั้นๆสำหรับคืนนี้